สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ อัปเดตครับ อัปเดต โอ้โหวันนี้ โช้คมาเรียบร้อย คันชักคันส่ง มีฟรีล็อกด้วยอะนะ โช้ค โอ้ไฟมาแล้ว ไฟพร้อม ไวมาก
สวยหน้าลุกกัดด้วย
กล้องมาเอ้ยไม่ใช่กล้องหม้อน้ำ ไอ้ กออากาศ พร้อม โอ้เร็ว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 นะ โอ้ฝาน้ำมันมาแล้ว โอ้ ถังน้ำมันมาแล้วใช่ไหมครับ โอ้ โอ้นี่ถังน้ำมัน โอ้ โอ้ไอตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ ไอ กล่องมันนะกรอบมันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เกียร์พร้อม เหลือหน้าปัดไฟ พวงมาลัย
เอาล้อใส่ไม่ใช่แล้ว
เอา อุ้ยหรือยัง ไว อุ้ยปีใหม่ทันแน่เลย ได้ใช้ปีใหม่ อ้อเหลืออันนี้อีก กระจก
กระจกอีกยาประตู
โอ้ยางประตูอีก โอ้ย
อีกหลายเรื่องนั่น
จิ๋วเฉียนนะเนี่ย นี่ข้างหลัง โอ้ข้างหลัง อ่ะ ร้อย โอ้โห สุดยอด ทันปีใหม่ไหมพี่ โอ้ เหลือสายไฟนะที่จะนานๆหน่อยนะ โอ้ใช่ยางกระจกอีกใช่ไหม โอ้ ฉิวเฉียด
ปีใหม่แล้วนะ
ฮะ
หัวจะปีใหม่แล้ว
เออ เอาเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลย มัน ติดไอเดินสายไฟนี่โหอีกนานนะสายไฟก็หลายวันนะ ต้องเดินทั้งคันนะครับ สายไฟนี้ต้องเดินทั้งคันไหม
สายไฟเก่าจะดีที่หนูตัดแต่ว่าให้เขาจับเอาอะไม่ต้องเดินใหม่
อ๋อ ตัดที่มัน หนูกัดไป
ไล่ตามที่หนูกัดไป
อันนี้ฟรีล็อกของแลนด์ด้วยป่ะ
ของเดิมเลย มีล็อกเดิม
สุดยอด เกือบแล้วโอ้ท่อเสียด้วย
ท่อไอเสียอีก
เออท่อเสียด้วย
อย่าอีกเป็นยาก
<laughs> โอ้แต่ก็ไวนะไวพูดถึงนะ โอ้โห จากมาแบบโอ้โหสาลายขึ้นเลยตอนนี้นี่ สวดทรงนี่มาเลยนะบอกเลยนี่ครับ สวดทรง เอวองค์มาแล้ว นะ เดี๋ยวดูบันท้ายหน่อย นี่บันท้าย โอ้ เกือบแล้วครับ อ่ะ อัปเดตกันยาวๆไปนะครับ